ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่กับผมช่อง Max Puttipong นะฮะสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงกัน เป็นรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเฟสที่1นะครับผมกรุงเทพนครราชสีมานั่นเองนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยโครงการยังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานก่อสร้างงานโยธาอยู่นะฮะก็จะแบ่งออกเป็น 14 สัญญาอย่างที่ทราบกันดีนะครับแล้วก็จะมีงานระบบรางและการจัดหาขบวนรถเนี่ยอีก1สัญญานะครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมีความก้าวหน้านะครับผมในโครงการนี้เนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 34.97% นะครับผมข้อมูลเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 67 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ นี่ก็เดือน สิงหาและเราก็มาอัปเดตแล้วก็ภาพบรรยากาศสดๆล่าสุด กันนะครับผมนะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ารถไฟความเร็วสูงบ้านเราเนี่ย เขากำหนดวิ่งแค่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม กับระยะทางอยู่ที่ 250 นะฮะก็ถือว่า 1 ชั่วโมงครึ่งกับการเดินทางไปโคราชนะครับผมก็ถือว่าเพียงพอนะครับแต่จริงๆแล้วตัวรถเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง300เลยนะครับ ก็จะให้บริการตั้งแต่ เวลานะฮะ6โมงถึง4ทุ่มนะครับผมของทุกวัน ไม่ได้วิ่งตลอด24ชั่วโมงนะครับผม วิ่งแค่6โมงเช้าถึง4ทุ่มนั่นเอง ขบวนรถของไทยเนี่ยได้มาทั้งหมด6ขบวนนะครับผม1ขบวนเนี่ยจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง590คนเลยนะฮะแล้วก็จะออกวิ่งทุกๆ90นาทีนะครับผม ก็ถือว่าระยะทางไกลต่อ1ชั่วโมงเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับผมรองรับในอนาคตอาจจะมีการปรับให้วิ่งเร็วขึ้นหรือทำเวลาดีขึ้น ก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ในส่วนนี้เนี่ยฮะ ก็ภาพบรรยากาศในช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ที่ช่วงนวนครนะครับผม อย่างที่คนทราบเลยนวนครเนี่ยจะติดอยู่กับโรงปูนนะครับก็จะมีการทำรางของโรงปูนที่จะเข้าโรงปูนใหม่ด้วยแล้วก็ในการเจาะ ทำนู่นทำนี่ของทางรถไฟความเร็วสูงเนาะ หลักๆความคืบหน้าเนี่ยจะอยู่ทั้งช่วงเชียงรากน้อยไปจนถึงบ้านโพนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันว่าในแต่ละสัญญาเนี่ย มันมีความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเราจะพูดถึงในสัญญาที่ 4-3 นะครับผมนวนครบ้านโพแล้วก็สัญญาที่ 4-4 เนี่ยเป็นของ ศูนย์บำรุงนะครับผมเชียงรากน้อยนะฮะแล้วก็ 4-2 นะครับผม ดอนเมืองนวนครนะฮะก็แน่นอนว่าสัญญานี้เพิ่งได้อัปเดตมาไม่นานเองนะครับผมนะ ในสัญญาที่ 4-4 นะครับผมศูนย์บำรุงเชียงรากน้อยเนี่ย ก็ได้เป็นของบมจ.นะครับผมอิตาเลียนไทยนั่นเอง ก็มีความคืบหน้าเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมมานะครับผม อยู่ที่ 16.57% นะครับผม ก็คืบหน้าจากเดือนมิถุนาเนี่ย 14.43% ก็คืบหน้ามา 2% เนาะก็ ว่ากันไปมีความคืบหน้าก็ดีแล้วนะครับผม ในคลิปนี้นะฮะทุกคนเห็นเนี่ยอยู่ทางฝั่งตรงข้ามกับเชียงรากน้อยนะครับตรงศูนย์เชียงรากน้อยเนาะจะเป็นทางลงมา แล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนจะได้เห็นศูนย์ซ่อมบำรุงนะฮะซึ่งอย่างที่ทราบกันเลยนะฮะความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 16.57% นะครับก็เลยถือว่ายังไม่คืบหน้ามากนะครับแต่ก็ในระยะเวลา 6 เดือนมาเนี่ยก็ถือว่าทุ่มกำลัง สร้างกันเลยทีเดียวนะครับผม สัญญาต่อไปที่ เราจะมาคุยกันนะครับผมก็เป็นสัญญาที่ 4-2 นะฮะช่วงดอนเมืองนวนคร เป็นระยะทางอยู่ที่ 21.80 กิโลเมตรนะครับ ก็ได้เป็นของยูนิคนะฮะ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับผมมีความคืบหน้าอยู่ที่ 0.66% นะฮะก็ถือว่ายังไม่ถึง 1% เลยนะครับผม ถ้าเทียบจาก เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนนะฮะ ก็ขึ้นมา 10% เท่านั้นโอ้โหสุดยอดมากๆสัญญานี้แต่ก็หลายคนถามนะครับว่า ทำไมไม่เห็นมีใครพูดถึงช่วงดอนเมืองนวนครเลย ไปเล่นข่าวกันเกี่ยวกับบ้านโพอยุธยากันเยอะนะฮะแน่นอนนะครับผมว่าดอนเมืองก็มีความคืบหน้าเนาะแต่ส่วนของทาง สลับของทางอยุธยาเนี่ย ไม่มีความคืบหน้านะครับผมยังไม่ลงนามกันเลยเนี่ยเราก็เลยต้อง ไปอาทิตย์กันตรงนู้นนะครับผมนะ ส่วนในสัญญาที่ 4-3 เนี่ยทาง นวนครบ้านโพนะครับผมระยะทาง 23 กิโลนะฮะ ก็ได้เป็นของกิจการร่วมค้าเนาะ CAN นะครับ เมื่อเดือนมิถุนาเนี่ย ความคืบหน้าอยู่ที่ 35.47% นะฮะแล้วก็มาถึงเดือนกรกฎาเนี่ย1เดือนเต็มเนี่ย เรามีความคืบหน้าไปเนี่ย 37.50% ก็ตีไป 2% นะครับผมความคืบหน้ามา 2% เนี่ยในคลิปนะครับผม อันนี้คือศูนย์บำรุงเชียงรากน้อยนะฮะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับผมนะก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ กว้างนะครับผมแน่นอน ศูนย์ซ่อมบำรุงเนาะ ความคืบหน้าอยู่ที่ 16% เองนะฮะ ว่ากันไปมีความล่าช้ากันแน่นอนอยู่แล้วและที่สำคัญ สัญญาที่อย่างที่บอกนะครับผมนะ อยุธยา ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับผมก็รออยู่ รอทาง ผลจากยูเนสโกนะฮะที่จะมีการ อนุมัติสร้างนะครับผมว่าจะไม่กระทบกับมรดกโลกนะฮะ ก็ถ้าผลออกมาปลายเดือนสิงหาหรือในเดือนนี้ทันนะฮะ ก็จะสามารถ ทำเดินเรื่องต่อแล้วก็ปลายปีนี้น่าจะ ได้ลงพื้นที่กันนะครับผมนะ ก็รอกันไป ก็ล่าสุดมีความอัปเดตอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะ ในคลิปตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่กันที่คลองพุทรานะครับ คลองพุทราก็มีการขึ้นบล็อกซีเมนต์แล้วนะครับผมนะทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ
ตรวจสอบป้ายที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยา